สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะผู้ชมคะก็มาถึงช่วงอีกสำคัญอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง Go Asean Go World Class นะคะช่วงนี้คุณผู้ชมคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติของประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือศูนย์รวมของประวัติศาสตร์เรื่องต่างๆนะของ Southeast Asia หรือตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนะคะที่สมบูรณ์ที่สุดและสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งมีความหมายต่อสำหรับคนไทยเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะคะก็คือรูปปั้นช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ รูปปั้นช้างนี้เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่ ใช้เวลา สองสาม เดือนทีเดียวนะคะที่เดินทางจากประเทศไทยหรือสยามในขณะนั้นมาถึงอินโดนีเซียแล้วก็ได้มอบช้างนี้ให้กับรัฐบาลในยุคนั้นก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปีมาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะรัฐบาลก็เลยเห็นประโยชน์ตรงนี้ได้สื่อสารให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างเราสองประเทศนะคะจึงได้มอบช้างที่มีความหมายนั้นให้กับรัฐบาลในละค่ะและโดยที่สำคัญที่สุดคือยิ่งหนักไปกันนั้นก็คือว่าประชาชนทั้งประเทศนี้เรียกพิพิธภัณฑ์นี้ว่าพิพิธภัณฑ์ช้างค่ะและนี่ก็เป็นแผนที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของประเทศนี้นะคะบ่งบอกถึงผู้คนบ่งบอกถึงสถานที่ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันคุณผู้ชมค่ะไปเลยค่ะ คุณผู้ชมดูมาหลายตู้แล้วค่ะตู้นี้เกาะไม่อยากไปเลย ก็ท้องมันเป็นแผ่นนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นแผ่นยาวขนาดนี้นะคะทองทองเป็นบาร์โกบาร์เขาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีแหวนทองซึ่งประทับตาอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาเจอใต้น้ำนะคุณผู้ชม โอ้โหเหลืองอร่ามคือทองสมัยโบราณนี่ ชัดเจนจริงๆ What is written? สิ่งหนึ่งที่เห็นบนแหวนนี่นะคะก็คือมีรอยประทับตานะคะเป็นเป็นเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ตู้นี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะคะที่น่าสนใจเพราะว่า ราอารามไปด้วยทองนะคะจะเป็นมงกุฎจะเป็นในก็จะเห็นเลยล่ะมงกุฎสมัยโบราณก็จะทำเป็นเหมือนขดหอยนะคะเหมือนกับเส้นผมของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ตามที่ไกด์ของที่นี่เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าประเทศนี้เริ่มจากการที่มีรูปปั้นการมีมีฮินดูขึ้นมาก่อนดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนกันไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ถึงได้สร้างบุรพุโทนั่นไง Yeah, Buddha. Ah,
You know,
it's pure gold.
then the farmer found under the ground.
Oh.
This one is uh, near Merapi found.
Ah.
Got eruption. October seventeenth, nineteen ninety, the farmer found under the ground six box
Ah.
thirty-five kilogram gold.
thirty-five kilogram.
thirty-five gold.
Kilogram.
Yeah, kilogram gold. And then include one container. In the container, they found about six thousand three hundred ninety-six coins made of gold and silver.
เดี๋ยวต้องทำตาโตคุณผู้ชมขาเพราะเจอเกิดเกิดแผ่นดินไหว
Yeah.
แล้วชาวนาก็ไปเจออย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะชาวนาก็ไปเจอกล่องใส่ทองเนี่ยถึงสามสิบหกกล่องแล้วก็จะมีไหอีกใส่เหรียญเลยอยู่เต็มเลยนะคะเขาถึงได้เอามาแยกย้ายแล้วก็มาเก็บไว้ให้เราได้ชมกันนี่เองโอ้โห the he's a very good man นะ
Yeah.
The farmer very good man นะ
Yeah, yeah, because <laughs> they, they are for research
อ่า
because the area is very soil
เออ
near Merapi, Central Java. Yeah. Five, about maybe five kilometers from Merapi
มาราปี
Yeah, Ramayana.
อืม
Ramayana and Mahabharata is the the story from India.
อืมเราจะเห็นว่าเรื่องราวต่างๆนะครับแม้กระทั่งภาชนะทองคำล้วนๆเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องราวของรามายณะหรือพระรามพระลักษมณ์นั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องราวของอินเดียดังนั้นเนี่ย ฮินดูนิซึมหรือศาสนาฮินดูที่เข้ามาในประเทศอินโดนีเซียนี้มาจากอินเดียก่อนนะคะนั้นจากอินเดียก็จะแพร่ราวออกมาอย่างนี้แหละค่ะเราก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นี่จะสวยงามมากเป็นทองอร่ามจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องสงสัยเลยที่เขาบอกอีกสามสิบกว่ากิโลเนี่ยโอ้รวมทั้งอันนี้ด้วย น่าคิดจริงๆ What is this?
This is a two, two ring lotus.
The what?
Yeah, this is a two ring lotus, like very thin, yeah, the two
เราจะเห็นที่น่าสนใจสำหรับชาวพุทธนะคะถ้าสนใจจะมาเนี่ยก็อย่าลืมพลาดที่จะมาชมกันตรงนี้นะคะเพราะว่านี่ก็จะเป็นแผ่นทองคำรีดซะจนบางนะคะให้มีลักษณะตัดต่อแล้วเหมือนกับกลีบดอกบัวนั่นเองแหละค่ะเพราะนั้นก็จะอยู่บนฐานประธานพระพุทธรูปนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะออกมาได้อย่างสวยงามทีเดียวดังที่ พูดไม่ออกสวยดี จะเห็นความงามของสร้อยพระสอนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ของมนุษย์นะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วอยากลองใส่จริงๆเดี๋ยวจะลองถามเจ้าหน้าที่ของที่นี่ว่าเปิดให้ลองใส่ไหม Can you open I want to show where it
Yeah. <laughs> Maybe later.
<laughs> หัวล่าหัวรอ อ่ะอันนี้ของมนุษย์นะคุณผู้ชมค่ะ นี่นี่
Ring for bird.
นี่คุณผู้ชม สัตว์ของกษัตริย์ วัวควายเนี่ยใส่ทองเนี่ยของกษัตริย์นะสมัยก่อนนี่คุณผู้ชมค่ะวัวควาย they put earring too
For bird. Ring.
ring
Ring for bird, yeah. They put the ankle, yeah.
แล้วนี่ไม่พอนี่คือ นี่คือแหวนของนกค่ะใส่ที่ข้อขานก เป็นทับทิมนะคุณผู้ชมนะแท้ๆเลยนะ ไปยา ว้าว so rich you're so much they do right อืม
Holy water.
Holy water อืม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ตักน้ำมนต์ต่างๆโอ้สองอันนั้นน่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจมากคุณผู้ชมค่ะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เห็นกัน
Uh, they are put on the on top of umbrella.
อ๋อ
Yeah.
อันนี้ก็คือหัวของร่มค่ะ ของ ของกษัตริย์สมัยนั้นเนี่ยนะคะเพราะนั้นเขาจะใช้เป็นดอกบัวแล้วก็ใส่บนหัวของร่มเป็น
The umbrella is for royal family.
Royal family yeah.
Yeah, they when they want to leading ceremony.
อ่า
So they, yeah. Because umbrella is means uh, protection danger.
อ่า beautiful อ๋อที่ we going to go there yeah นี่ก็คือเป็นฮอลล์สำหรับพระราชพิธีต่างๆของของสุลต่านสมัยนั้นละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูที่ยกยาตามกันมาแล้วกันค่ะ
We have the special room, Thai room. Yeah, in, in this museum.
Really? Okay, okay.
ค่ะคุณผู้ชมคะ เรากำลังจะเดินทางออกไปจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะในความรู้สึกที่ว่าเราได้เชื่อมกายเชื่อมใจเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนของสองประเทศชาติต่อสองประเทศรัฐบาลและยาวนานไปถึงในอดีตการด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันนะคะไปกัน Thank you. และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือในส่วนที่บอกว่าออกมาข้างนอกนี่ก็จะเห็นถึงสัญลักษณ์ที่ผู้คนเรียกที่ว่าพิพิธภัณฑ์ช้างนี่เองนะคะ และนี่ก็คือศูนย์รวมของจิตใจของความสัมพันธ์ของกลุ่มประเทศอาเซียนที่เรามีความเหมือนและความต่างอยู่ในที่เดียวกันนะคะหรือในในภูมิภาคของเรานั่นเองเดี๋ยวไปติดตามในช่วงต่อไปกันดีกว่า